สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำอยู่ในห้องผมนั่นเองนะครับ เอ่อ นี่นะครับผม ห้องผม โอเคนะครับ ก็มีตุ๊กตานะ นี่ทีวีผมโอเคนะครับโน้ตบุ๊กผม เอ่อนอนเล่นนะครับ นอนเล่นไปลงมอดนะ ลงมอดใช่ ผมไปลงมอดมา ก็จะเปิดนะ ขี้เกียจลองดูกัน ก็ ดูนะครับผม ดูกันให้เต็มตาเลย โอเคนะครับ นี่มันมีตั้งเยอะ โอเค อยู่เนี่ย ดูเนี่ย หมอนข้าง เนี่ย ของผม โอเคนะครับ
ไปเลยอย่ามายุ่งกับแม่ไป
แม่มีอันนั้นไหมอ่ะ มีบอลแดงของไหมเจอไหม
ไม่รู้ไม่รู้แม่จะดู
โอเคนะครับผม ก็ เดี๋ยวเจอกันต่อ part สอง